สวัสดีค่ะ News ข่าวนะคะ ก่อนไปรับชมข่าว อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ และกดติดตาม เพื่อเป็นกำลังใจให้กัน พร้อมกับรับชมข่าวใหม่ๆ ทุกวัน
สวัสดีอีกครั้งนะคะ วันนี้แอดมีข่าวมาแจ้งเตือนบรรดา FC หรือเพื่อนๆทุกคนนะคะ มาถึงโค้งสุดท้ายแล้วให้รีบเช็คสถานะ 3 ข้อความนะคะของเงินเยียวยา 5,000 บาท เราไม่ทิ้งกัน เผยผู้ได้รับสิทธิ์รอรับเงินภายในวันที่ 8 พฤษภาคมนะคะ เรามาดูรายละเอียดกันนะคะ นายลวรณแสงสนิทผู้อำนวยการสำนักงานเศรษฐกิจการคลัง ในฐานะโฆษกกระทรวงการคลัง กล่าวถึงความคืบหน้ามาตรการเยียวยา 5,000 บาท จากการลงทะเบียนผ่านเว็บไซต์เราไม่ทิ้งกัน ล่าสุดมีผู้ผ่านเกณฑ์แล้ว 12.8 ล้านราย โดยแบ่งเป็นกลุ่มผู้ที่ผ่านเกณฑ์การคัดกรอง ตั้งแต่รอบแรก 4.4 ล้านราย กลุ่มที่ขอข้อมูลประกอบอาชีพเพิ่มเติมและผ่านเกณฑ์ 5 ล้านราย และกลุ่มที่ขอทบทวนสิทธิ์และผ่านเกณฑ์ 3.3 ล้านรายนายลวรณกล่าวต่อว่าโดยกระทรวงการคลังจะดำเนินการโอนเงินเยียวยาให้ผู้ได้รับสิทธิ์ส่วนใหญ่ 11 ล้านราย ภายในวันที่ 8 พฤษภาคม และส่วนที่เหลือประมาณ 1.8 ล้านราย จะดำเนินการให้เสร็จสิ้นภายในสัปดาห์หน้า ทั้งนี้กลุ่มที่ขอข้อมูลประกอบอาชีพเพิ่มเติมประมาณ 6.5 ล้านราย โดยในจำนวนนี้มีผู้ที่ยังไม่มาให้ข้อมูลเพิ่มเติมที่ www.raomaithingan.com อีกประมาณ 600,000 ราย โปรดมาให้ข้อมูลเพิ่มเติมเพื่อประโยชน์ในการรับสิทธิ์อย่างรวดเร็ว นอกจากนี้ประชาชนสามารถเข้าไปตรวจสอบสถานะล่าสุดของตนเองได้ที่เว็บไซต์ เราไม่ทิ้งกัน ปุ่มสีเทานะคะ ปุ่มตรวจสอบสถานะ ซึ่งเป็นวิธีการที่จะสะดวกและรวดเร็วที่สุด เพราะจะมีการปรับปรุงข้อมูลให้ท่านเป็นปัจจุบันทุกวัน ไม่มีค่าใช้จ่ายและลดการเผชิญความเสี่ยงต่อการแพร่ระบาดของ Covid-19 หากได้รับสิทธิ์จะพบข้อความว่าท่านได้รับสิทธิ์มาตรการเยียวยา 5,000 บาท กระทรวงการคลังจะดำเนินการโอนเงินให้ท่านโดยเร็วที่สุด ในกรณีนี้โปรดรอรับโอนเงินเข้าบัญชีหรือพร้อมเพย์ที่ได้ลงทะเบียนไว้ หากพบข้อความว่าอยู่ระหว่างการตรวจสอบข้อมูลที่นำส่งเพิ่ม หรืออยู่ระหว่างตรวจสอบข้อมูลที่ขอทบทวนสิทธิ์ ในกรณีนี้โปรดรอการตรวจสอบข้อมูล หรือการลงพื้นที่ผู้พิทักษ์สิทธิ์ที่จะเร่งดำเนินการให้รวดเร็วที่สุด หากไม่ผ่านเกณฑ์การคัดกรองจะพบข้อความว่าไม่ได้รับสิทธิ์ พร้อมระบุเหตุผล ซึ่งหากไม่เห็นด้วยกับการคัดกรองสามารถทบทวนสิทธิ์ได้ ปุ่มสีม่วงยื่นทบทวนสิทธิ์ ทั้งนี้กระทรวงการคลัง ได้กำหนดปิดรับยื่นทบทวนสิทธิ์ในวันที่ 10 พฤษภาคม 2563 เวลา 24 นาฬิกา รีบและให้ไวเลยนะคะ ทุกคนขอให้โชคดีค่ะ